ดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอก ก็เอาต้มหมูนะคะ กับข้าวเนาะ ถ้ามันไม่อิ่มก็จะคลุกอีกนะคะ นิกกี้ นิกกี้เอ้ย นี่นี่ลูก มา มา กินข้าวนี่เร็ว กินข้าวเร็ว กินข้าวกับกระดูกหมูน่ะ เห็นไหมคะ ต้มกระดูกหมูนะคะ นั่น มันไม่ค่อยกินข้าวนะคะ อยากกินแต่กับ นี่ข้าวนี่ใส่น้อยก็ไม่ค่อยกินนะคะ มาเด้อ นิกกี้เด้อ
นี่ป้าคำใสก็ทำกับข้าว
เออ ต้มเรียบร้อยแล้ว
ดูแลเป็นพิเศษเลยป้าคำใส
ต้มให้มันอร่อยเลย แต่มันก็กินแต่กระดูกนั่นแหละ นี่กระดูกอ่อนเนาะ ต้ม นิกกี้ ค่อยเอิ้นแต่ว่าแม็กกี้ จะไม่ มันไม่กระดุกกระดิกเลย
ได้เหมือนกันครับ
นิกกี้ นิกกี้เอ้ย กินแล้วก็อย่าเห่าเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวเขาตีได้ จะบอกให้ คนยิ่งมากวนอยู่ นี่เห็นไหมคะ กินแล้ว ป้าเอาชอบกระดูกนะคะ กระดูกอ่อนๆ นี่ก็ชอบต้มกระดูกอ่อน เก๋ก็ให้มันกินหน่อยลูก
เดี๋ยวมากินข้าวนี่
นิกกี้มากินอีก เออ ให้ไอ้เก๋กินด้วยบ่ ไอ้เก๋น่ะ กินทีหลัง
ให้นิกกี้กิน
เออ เขาจะรู้จักว่าคนนี้ อันตัวนี้อิ่มแล้วเขาค่อยกิน
อย่าทะเลาะกันอีก
เออ เอากินเลยไอ้เป๋ ไอ้เป๋ครับ น่ะ เป๋ก็ เป๋ไม่ค่อยกินอันหมูเลย แปลกอย่างหนึ่งคือไม่กิน ไม่ค่อยอยากกินหมูนะ
นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ อยู่หน้าบ้าน
อ้าว ออกมากิน
เงียบสักนิดนึงนะครับ
กินข้าวด้วยเด้อลูกเด้อ เอาไว้กินตอนเย็นด้วย นะคะ เขาก็กินแบบอร่อยอร่อยนะ แบ่งกันกินลูก แบ่งกันกิน แบ่งไอ้เป๋กินด้วย เออ แล้วก็กินข้าวด้วยเด้อ ไม่ใช่ว่ากินแต่กับได้ ให้กินข้าวด้วย กินแต่กับไม่ได้ ให้กินข้าวด้วยนะคะ จะกินข้าวไหมเนี่ย กินแต่กับหลายก็ไม่ได้เด้อ กินข้าวด้วยเด้อ กินข้าวแล้วนะคะ เพราะว่าปรุงแบบอร่อยเลย กินให้หมดเด้อ นิกกี้ กินให้มันหมดนะคะ ไม่กินละ อิ่มละ เอากินข้าวอีก กินข้าวอีกแล้ว ไม่กินแล้วนะคะ กินแต่กับ เดี๋ยวมันหิวมันก็กินแหละค่ะ นะ เดินไปสะพานน้ำก่อน เออ เพราะว่ามันฝนตกแล้วก็ปลูกมันแล้ว ก็เหลือแต่เรานี่แหละ
มึงยังไม่จบกับเสาไฟอีก มึงหน้าดี ฟังกูจะด่ามึงเหี้ย
สาธุท่านปู่ปกปักรักษา ก็มาดูน้ำห้วยปุ่งก่อนนะคะ ว่ามีไหมน้ำห้วยปุ่ง มันจะไหลลงมาตรงนี้นะคะ ไม่มีเลยค่ะ นี่ น้ำห้วยปุ่ง อันนี้ก็สะพานนะคะ สะพานน้ำห้วยปุ่งไม่มีเลย เพราะว่าถ้าตกไม่แรง มันก็กลืนกินหมดนะคะ น้ำนี้ นี่มีสะพานค่ะ สะพานไม่มีน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีน้ำเลย นี่ค่ะ สะพานห้วยปุ่งไม่มีน้ำเลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทุ่งนาแล้วก็มีสะพานห้วยปุ่ง น้ำห้วยปุ่งไม่มีเลย แม้แต่หยดเดียวนะคะ ก็เดินขึ้นมาหาปู่เรา แล้วก็กลับร้านนะคะ โอ้ย มาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ก็เหมือนมีคนทักเนาะ <laughs> หยิบรองเท้าออก แล้วก็ต้นนี้ก็สวยนะคะ ป้าคำใสจะทำกับข้าวแล้วนะคะ เดินถึงร้านก็จะทำกับข้าวแล้ว ตากบก็มีหมากเต็มต้นนะคะเนี่ย หมากสีแดงเต็มต้นไปหมดเลย เก็บกินหมากตากบก่อนนะคะ จะได้ไปทำกับข้าว เอ้ย นิกกี้ก็กินแล้ว เหลือแต่ป้าคำใส ป้าคำใสก็จะไปทำกับข้าวตัวเองนะคะ เพราะว่าวันนี้เพื่อนคงจะไม่มา เขาจะปลูกมันหมดแล้วนะคะ ป้าคำใสไม่ได้ปลูกมันนะคะ กินหนึ่งลูกค่ะ หนึ่งลูกสองลูกก็พอประทังชีวิตนะคะ กินสามลูก กินสามลูกค่ะ ได้สามลูกนะคะ เหนื่อย อร่อยเลยค่ะ แก่แล้วไปไหนก็เหนื่อย นี่ค่ะ
ล่าสุดออกจากเวรตอนตี 1 รถยังจอดอยู่ที่เดิม
คนหลับไปแล้วใช่ไหม
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ช่องป้าคำใสกกอกค่ะ